อีหลามื้อนี้มาเมืองเลยแหม บรรยากาศก็หนาวหนาวๆซุ่มเล่าซุ่มเล่า บ่อยากได้แม่บ่ลูก เอาใส่มงกุฎ
พ่อหนูโสดนะจ้า แต่ลูกว่าให้จีบจ้า ค่ะน้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหคค่ะ เสียงอาจจะสั้นๆในเด้อจ้าเพราะว่าหนูหนาวจ้า ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ
ครับผม อีหลามื้อนี้เรียนอยู่วังสะพุงขอเสียงพี่น้องชาวเมืองเลยนะ
ขอเสียงพี่น้องชาวเมืองเลยแน่จ้า มื้อนี้แม่แม่ๆมาหลาย
มาหลายครับมาหลาย
อย่าลิ้นเหล่าให้พอหนูหลายได้อจ้า
อ่า
สิลองเพลงต่อบ่ได้
เอ๊ะ แม่สิเบิ่งเอาดอกก็สั่นอีหลามื้อนี้มาเมืองเลยแหม บรรยากาศก็หนาวหนาวๆซุ่มเล่าซุ่มเล่า บ่อยากได้แม่บ่ลูก
พ่ออยากได้เมียได้นี่
เนี่ย อีพ่อบ่ได้อยากได้เมีย อีพ่อหำเหงาซื่อๆว่าประทัดเอาดอกบ่หยอกซื่อๆดอกถามซื่อๆจ้า
เฮ้
เนี่ยก็ครับ ลูกแท้ครับ แม่นครับแต่ว่าบ่ได้สีเอาครับ
พ่อจ๋าพูดไม่เพราะเลย
เอา ครับขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ มาเขาผู้เดียวเนาะ เพิ่นก็สิว่าเพิ่นได้เขาเหรอเนาะ นางเทียนเขาว่าสั่นโอ้ยลูกอยู่ดีอยู่โอ้เริ่มเข้า
พ่อ พ่อจ๋า
เอาใส่มงกุฎ
พ่อหนูโสดนะจ้า แต่ลูกว่าให้จีบจ้า
ว่าไปยังดอกอีหล่าบ่มีรหัสโทรศัพท์พอดอก นะ อะไรนะครับ มีเงินเต็มกระเป๋าครับใครทำกระเป๋าหาย มีเงินเต็มกระเป๋าเลย ใครทำกระเป๋าหายมารับหน้าเวทีนะครับ มีเงินเต็มกระเป๋าขออนุญาตซอกแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้เต็มอีหลี สงสัยแหลกมาแจกติบหมอลำ แบ่งร้อยประมาณ สองพัน แบ่งยี่สิบประมาณห้าร้อย แต่ว่ากระเป๋าหูขาดเอาไปเย็บไปได้นี่ ครับ อาลูกหามา โอเคครับขอบคุณมากๆอย่าลืมนะครับผู้ใดกระเป๋าหายนะครับมารับได้เด้อนะครับ